อัดคลิปหรือยังวะ เออ อัดแล้ว สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในเกมซอฟต์แวร์นะครับ วันนี้เราจะมาลองเล่นเกมแนวนี้กัน เล่นมันแบบนี้กัน แนววิ่งตำรวจ หนีจากตำรวจนะครับ ผมขอตายก่อน ตายรอบนี้ผมก็จบคลิปเลย โอเคนะ เกมแนวง่ายๆ ครับ ผมแค่หนีจากคุณโพลิส วิธีการหนีคือการเก็บตังค์ไว้เยอะๆ แล้วก็ <coughs> อะไรสักอย่างอะ วันนี้ผมจะไปถอนฟันครับ ฮะ โอเค ตายก่อนนะครับ โอเค คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน